ตอนนี้คนรู้เว ฮัลโหลอันยองสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้เปิดมาก็อันยองทักทายกันเลยนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะมาสอน10มุกเกาหลีเอาไว้ใช้ตอปป้ายองนุน่าออนนี่ทงเซงได้ทั้งหมดเลยนะคะเนื่องจากช่วงนี้เนี่ยเขามีจัดแฟนซา์กันบ่อยใช่ไหมที่เป็นแบบวิดีโอคอลแล้วเราก็จะได้รับคําถามนี้บ่อยมากว่าพี่เจขอมุกเด็ดๆไปตอปป้าหน่อยวันนี้นะคะก็เลยจะรวบรวมอันที่คิดว่าเด็ดๆที่เขาได้ฟังเราต้องแบบอู้เกินมั้งแหละหรือไม่ก็ต้องจําเราได้บ้างแหละซึ่งแน่่นนนนนอะะคววามุกัี้ เราจะสอนเนี่ยสามารถใช้กับผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้คนในจอแบบไอดอลก็ได้หรือคนนอกจอแบบอาจจะมีโอปป้านูนาตัวจริงก็ได้ได้หมดเลยนะคะแล้วก็ประจวบเหมาะกับที่เราไปเจอเว็บตูนที่เกี่ยวกับการเตาะหนุ่มเหมือนกันของ l ล ne เว็บตูนขอใครของแป๊บนึง l i น e เว็บตูนคืออะไรคือแอปที่รวบรวมเว็บตูนที่ดังมากๆของเกาหลีนะคะคนเกาหลีอ่านกันเยอะมากคําว่าการ์ตูนในภาษาเกาหลีเนี่ยคือคําว่าานวาแปลว่าการ์ตูนเนาะคนเกาหลีเนี่ยชอบอ่านเว็บตูนมากถ้าเกิด ว่าใครเคยไปเกาหลีเนี่ยอาจจะเคยเห็นใช่ไหมเวลาไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินก็จะเห็นคนเกาหลีเขายื่นอ่านเว็บตูนในรถกันหรือไม่ก็บางทีเวลาที่เขาต้องรออะไรนานๆนะ่ะเขาก็จะหยิบเว็บตูนออกมาอ่านซึ่งมันก็สะดวกสบายมากเพราะว่าเราไม่ต้องพกหนังสือเป็นเล่มๆให้หนักอีกต่อไปสามารถอ่านจากมือถือหรือว่าแท็บเล็ตของเราได้เลยแอปที่คนเกาหลีอ่านกันเยอะมากๆเนี่ยก็คือแอป n เ v e r w e ว t บ o ูนนะคะคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินเนาะซึ่งก็คือแอปเดียวกันกับลานเว็บตูนนะคะอันนี้เป็นเวอร์ชันของไทยข้อดีก็คือในลานเว็บตูนเนี่ยก็จะ เป็นภาาษไทยก็ไม่ต้องมานั่งหาอันแปลแล้วนะเขาแปลมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็มีทางเว็บตูนที่นักเขียนคนไทยเป็นคนเขียนด้วยด้วยความที่เป็นนักเขียนไทยเขียนนะเนาะเซตติ้งฉากก็จะเป็นในเมืองไทยใช่ไหมเราเป็นคนไทยเวลาอ่านก็อาจจะอินมากขึ้นรีเลตได้มากขึ้นด้วยนะเรื่องที่เราอ่านอยู่ตอนนี้นะคะชื่อเรื่อง take my money รักนี้มีเปแค่ชื่อก็คืออุ๊ยคืออะไรเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรทําไมเหมือนเราได้ความสนใจสายเปไปแล้วเราเรื่องย่อๆให้ฟังนะคะนางเอกเนี่ยชื่อว่ามีนาเป็นลูกคุณหนูนะบ้าน รวยมากเป็นคนนิสัยดีแล้วก็เรียนเก่งจิตใจดีสวยแล้วก็จะชุดปังอลังการมากใส่ชุดสวยตลอดเวลาวันนี้เราก็เลยพยายามจะสู้กับมีนานิดนึงนะคะเขาก็ไปตกหลุมรักกับตุ้นพี่ที่คณะชื่อว่าพี่กันนะคะก็จะเป็นคาแรคเตอร์เย็นชานิ่งๆสุขุมนุ่มลึกใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าความรักจะไม่มีอุปสรรคไม่ได้มันจะไม่สนุกใช่ไหมอุปสรรคก็คือที่บ้านของพี่กันเนี่ยค่อนข้างจะลําบากมันมีแบบปมอะไรตรงนี้เล็กน้อยนะคะเขาก็เลยเหมือนไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักเท่าไหร่มีนาก็เลยต้องแพ พยายามมัดใจพี่กันด้วยวิธีต่างๆแต่ว่าจะมัดใจสําเร็จไหมอันนี้ต้องไปอ่านต่อกันเอาเองในเว็บตูนะไม่สปอยไม่สปอยเรื่องนี้เนี่ยเราเข้ามาอ่านเพราะว่าเราเห็นว่ามันติดชาร์จในแอปของ l i น์เว็บตูนะคะเขาจะมีชาร์ตเรียงลาดับแล้วก็ไปสะดุดที่ชื่อเรื่องนี่แหละเพราะแบบมันแทงใจใส่เปเข้าใจปะบางทีเราก็อยากจะแบบเทคไมมันนี่เอาเงินแม่ไปค่ามันพี่ไปค่าก็ลองกดเข้าไปอ่านดูนะคะแล้วปรากฏว่าเนื้อเรื่องมันสนุกมันมีความแบบเบาสมองคิดคักคำขันนะมันเป็นพล็อตที่แบบเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะเป็นลักษสยใส่ตัวว กับเจ้าชายเย็นชาอะไรแบบนี้พออ่านแล้วมันก็คลายเครียดแล้วก็เริ่มติดแล้วก็เริ่มรอตลอดเลยว่าเอ้ยเมื่อไหร่ตอนใหม่จะออกเหมือนสมัยก่อนเราก็อ่านกับตัวเล่มเล่มเยอะมากนะก็คือจะรอตลอดเลยว่าอุ้ยเมื่อไหร่มันจะออกเมื่อไหร่มันจะออกเล่มต่อไปอันนี้ก็คือมานั่งรอในแอปแทนแล้วเรื่องเนี้ยมันเป็นฉากเหมือนมหาวิทยาลัยไทยเวลาเราอ่านเราก็จะแบบเออเหมือนรีเลเหมันสมัยเราแอบชอบต้นพี่ที่มหาลัยลายเส้นก็สวยแล้วเขาวาดเมืองไทยออกมาได้สมกับเป็นเมืองไทยอะคืออย่างเช่นพื้นฟุตบาทถนนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เรียบสวยใช เขาก็วาดอย่างนั้นออกมาเลยอ่ะมันเลียวมากจริงๆนะคะแล้วก็ชอบอีกอย่างก็คือชอบมุกในเรื่องนี้เขาจะมีการสอดแทรกแบบว่าสถานการณ์จริงเข้าไปที่เราอ่านปุ๊บเราก็แบบอ๋อขำแบบเก็ดแล้วคนเขียนนะเขาจะชอบให้ตัวละครอนะ่ะเหมือนแอบพูดกับคนดูว่าแบบอุ๊ยคุณผู้อ่านคุณผู้ชมอะไรเงี้ยแล้วมันรู้สึกเหมือนว่าเราอ่ะเขาไปเป็นหนึ่งในนั้นด้วยแบบแอบคุยเขาอยู่เวลาเขาแสดงละครอยู่พออ่านแล้วก็เลยเข้าใจเลยว่าเออทําไมเรื่องนี้มันถึงฮอตฮิตติดชาร์ตแล้วก็มีการเอาไปแปลเป็นภาษาอื่นด้วยนะเ <c oughs> จ๋งมากๆเลยอีกอ คือเขาเป็นคนที่เหมือนเขาโก้อะคือบางทีอ่านอ่านแล้วก็หัวเราะดังขึ้นมาเลยเพราะแบบเขาชอบทําอะไรตลกๆแล้วก็เป็นคนเปเก่งมากจริงๆคือถ้าเกิดว่ามีนาเป็นติงอะตอนนี้มีนาซื้อค่ายไปแล้ว <c oughs> คือมีนาเมนวงไหนมีนาซื้อค่ายวงนั้นไปแล้วแน่นอนร้านเปอร์เซ็นต์นะคะ <c oughs> มันมีช็อตหนึ่งที่น้องสาวของพี่กันพระเอกเนี่ยเหมือนเขาเป็นติงแล้วเขาก็นกบัตรคอนแบบกดไม่ทันแล้วเขาก็วาดภาพาเป็นแบบนั่งอยู่ในมุมมืดๆบบกว่ากดบัตรไม่ทันแล้วเหมือนเห็นตัวเองรู้สึกแบบโอ้ยอย่างสเพรนะ่่เาาใวองรืีบ มีนาอยู่พี่มีนาก็คือพาบินไปดูที่เกาหลีเลยเลดปังอลังการมากก็คืออยากเป็นเพื่อนมีนาบ้างได้ไหมบนนกบัตเมื่อไหร่ก็คือมีนาพาไปหน่อยจ้าในฉากจะมีแบบเป็นรูปโดมด้วยนะเห็น <c oughs> แล้วก็แบบคิดถึงฟ <c oughs> ีลลิ่งตอนไปดูคอนมากๆอยากทุกคนแล้วมีนาเขาก็จะเป็นคนมีความพลังบวกสดใสมองโลกในแงด่ดีแต่ว่าคาแรคเตอร์เขาก็มีการพัฒนานะแบบมันก็น่าสนใจรอติดตามว่าแบบเอ๊ะต่อต่อไปมีนาเขาจะแบบมีโชว์มุมไหนให้เราได้เห็นบ้างคืออ่านไปแป๊บเดียวอะเพอเพอก็คือ3ากว่าตอนแล้วเพราะแบบมันฟึดฟ ตอนนี้ก็คือลุ้นอยู่ว่ามีนาเนี่ยจะมัดใจพี่กันได้หรือเปล่าเราก็แอบ,บเชียร์มีนานะเพราะเขาแบบมุกมานามากๆแล้วก็เริ่มมีสตูหัวใจเข้ามาแล้วด้วยแบบมาหลายทิศหลายทางแล้วก็ยังมีปมอื่นๆด้วยอย่างเช่นเขาจะชอบแบบรีเฟล็กย้อนกลับว่ามีนาเขาเคยมีช่วงที่เขาอยากออกจากบ้านเศถีฐีของเขาเนี่ยอันนี้ก็รออ่านอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยแบบเมื่อก่อนแบบเกิดอะไรขึ้นกับมีนาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องลองไปติดตามนะคะสําหรับใครที่หาไรอ่านอยู่นะคะก็แนะนําเรื่องนี้เลยเทคไมมันนี่รักนี้มิเปนะคะสามารถเข้าไปอ่านได มาแจกด้วยนะคะโค้ดอปบ้าของมีนาตรงนี้นะไปใส่ที่ลิงก์ด้านล่างใน description box ให้เลยนะคะเดี๋ยวเจ๊แปะไว้ให้นะพอใส่เข้าไปแล้วทุกคนก็จะได้เป็นคอยเป็นเหรียญน,นะคะเอาไว้ใช้อ่านเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยคือปกติเนี่ยเขาจะมีปล่อยตอนใหม่ๆออกมาก่อนแล้วตอนใหม่ๆเนี่ยต้องใช้คอยอ่านทุกคนก็สามารถเอาคอยที่เราแจกให้วันนี้เนี่ยไปอ่านก่อนคนอื่นได้ล่วงหน้า1อาทิตย์นะคะแล้วอ่านแล้วก็อย่าลืมมามามอยกันได้นะคะว่าเป็นยังไงบ้างสนุกสนานขนาดไหน เอาละทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเรากันบ้างนะคะเนื่องจากว่าเราเห็นว่ามีนาเนี่ยเขาก็มีความพยายามจะตอบพี่กันบ่อยมากใช้มุกต่างๆเด็ดเยอะเลยนะก็เลยลองคิดว่าเอ๊ะถ้าพี่กันเป็นคนเกาหลีล่ะเหมือนที่เราอยากจะตอบไอดอลของเราเนี่ยเราจะใช้มุกอะไรจีบได้บ้างเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะมุกที่เจจะสอนให้เนี่ยสามารถเอาไปใช้กับใครก็ได้เลยนะมันเป็นมุกเลี่ยนๆตอแล้วก็แบบโอ้ยเธอคิดได้ไงอะไรอย่างงี้แบบอันนี้ก็อาจจะต้องศึกษาคาแรคเตอร์ของคนที่เราไปเล่นด้วยก่อนนิดนึงว่าเขาชอบอะไรแบบนี้หรือเปล่าลองเลือกได้เพราะมีมาให้10ออออันนลลงเืกที่มาะกับคคนนนนั้ไปดูมุก พวกนี้นะคะเขาเรียกว่าชูจอบเมนท์ือเผื่อว่าใครในอนาคตอยากไปเสิร์ฟเพิ่มต่ออะไรอย่างนี้อ่ะก็ได้เลยทีนี้ก่อนที่เราจะไปเข้าชูจอบเมนท์ถือเนี่ยเราต้องรู้วิธีการเรียกอีกคนหนึ่งก่อนใช่ไหมเราจะคุยกับเขาอย่างก็ต้องเรียกชื่อใช่ป่ะอย่างเราอย่างเงี้ยเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราอยากเรียกพี่ชายก็ต้องเป็นโอปป้านะคะอย่างชเช่นเอโอปป้าบีโอปป้านะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากเรียกพี่สาวเราอาจจะแบบเป็นแฟนเกิร์ลอย่างเงี้ยเราก็สามารถเรียกว่าออนนี่ได้ก็เอออนนี่บีออนนี่อย่างนี้ได้นะคะแต่ถ้าเเกิดดว่าผูู้ป็น ผู้ชายนะคะถ้าเกิดว่าจะเรียกพี่ชายเนี่ยเรียกว่าฮยองเอฮ่องบีฮยองอย่างนี้นะเอาชื่อมาใส่แล้วก็ต่อด้วยคําว่าฮ่องส่วนพี่สาวนะถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องเรียกว่านูนาเอนูนาบีนูนาแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นเทรนด์คนที่เด็กกว่าแล้วมันจะมีคําว่าทงเซงที่แปลว่าน้องใช้ได้ทั้งน้องสาวแล้วก็น้องชายเลยแต่ว่าเราจะไม่เรียกเป็นชื่อแล้วตามด้วยทงเซงนะอย่างเช่นเจทงเซงอะไรอย่างนี้ไม่เรียกอย่างนั้นเนาะก็คือสามารถเรียกชื่อเขาได้เลยนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าชื่อเขาเนี่ยไม่มีตัวสะกด อย่างเช่นสมมติชื่อเจอก็เรียกว่าเชียเติมคําว่ายาเข้าไปนะคะเชียอย่างเงี้ยว้เรียกนะว้เรียกแล้วพ,พอเขาผันมาก็แบบอ่ะปล่อยมุกได้หรือถ้าเกิดว่าชื่อเขามีตัวสะกดนะคะอย่างเช่นจีซองแปะคําว่าอาเข้าไปข้างหลังนะคะชีซองอ่ะชีซองอ่ะจีซองอ่ะอย่างงี้นะ,ะหรือว่าใครอาจจะอยากเอาไปใช้เรียกคนในชีวิตจริงที่เป็นรุ่นพี่แบบพี่การมีนายอย่างเงี้ยก็ได้นะเรียกว่าซอนเบแปลว่ารุ่นพี่นะคะแล้วก็เอาชื่อเขาใส่ข้างหน้าแล้วก็เรียกว่าซอน ้ก็ไดอย่างเช่นเจซอนเบรุ่นพี่เจอย่างเงี้ยได้นะคะหรือจะเรียกแค่คาว่าซอนเบเฉยๆก็ได้เลยนะแบบรุ่นพี่คะรุ่นพี่ครับใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะคะคํานี้แต่เวลาเราสอนเนี่ยเราก็จะไฮไลท์พาร์ทที่เราใส่ชื่อไว้ให้แล้วทุกคนก็เลือกสับบางแกะข้างบนที่เราสอนเรียกชื่อไปเนี่ยลงไปใส่ในช่องว่างได้เลยนะคะมามุกแรกเลยนะคะชอ,อโอนเนอาาเันกว่าทานิวัซอเซลอือหนูหน้าพยักแ선배พอยอ여ย แล้วก็เขินเอง <laughs> ตอนเตรียมคลิปนี้นะคนลุกขนพองอ่ะแล้วแบบเดี๋ยวเรามาเบรคดาวน์ทีละประโยคนะคะช <laughs> 오อ안과다녀น어요저오늘นก다ว왔านชอนกวซย บแปลว่าชั้นนะคะโอนเนอแปลว่าวันนี้อันกวาเนี่ยแปลว่าคลินิกหมอตาแผนกตาทานย่อวัดซอยทานย่อวัดซอยแปลว่าไปมานะวันนี้ไปร้านหมอตามาและอีกคนเขาก็ต้องถามใช่ไหมว่าอ้าวเป็นอะไรหรือเจ็บตาหรอหรือไปมาทําไมนุนนับพายเจ็บตาหรอแต่ถ้าเขาไม่ถามกลับเธอก็ต้องรีบยิงมุกต่อไปเลยนะว่าซอนเบผักเกอ,อันโปยออยซอ,อนเบผักเกอ,อันโยออย ผักแกอันโพยอยเนี่ยแปลว่านอกจากสิ่งนี้ก็ไม่เห็นอะไรแล้วข้างหน้าเราก็ไปเปลี่ยนเป็นชื่อคนที่เราจะไปเล่นมุกนี้นอกจากเธอก็ไม่เห็นใครแล้วก็เลยต้องไปหาหมอตาจริงๆแหละเพราะว่าไม่เห็นใครเลยนอกจากเธอเขาอาจจะซื้อยาหยอดตามาให้เราวันลงขึ้นอะไรก็เป็นไปได้ต่อไปมุกที่2มุกที่2ก็เด็ดไม่แพ้กันอป p a o นยอดีเซลอันนี่เดียวเอ๊ยฮันกุกพันชอกุกพันนจ ผู้คนเราว่าเขาต้องเขินแล้วเราพูดเองเรายังเขินเลยเขาต้องเขินบ้างแหละนะใครไม่เขินมาเมนบอกนะเดี๋ยวจะไปช่วยเล่นให้ด้วยเลยประโยคแรกนะคะโฮนย่อยอีเทลคำว่าโฮนย่อยนะคะแปลว่าลูกครึ่งนะลูกครึ่งโคนย่อยเชื่อมเสียงขึ้นไปนะโคนย่อยเดี๋ยวไปพูดว่าโคนย่อยแล้วเขาไม่เข้าใจนะโคนย่อยป้าเป็นลูกครึ่งหรอคะ ưng, ซึ่งก็ต้องไปเลือกเล่นกับคนที่ไม่ได้เป็นลูกครึ่งนะเขาก็จะบอกว่าอ e ันเดยยไม่ใช่เราก็ตอบกลับไปอย่างมั่นใจเลยว่าฮันกุกพัน ช국반กุ한พัน국반인จุลฮันกุกพันชุพันกุกแปลว่าเกาหลีนะคะพันแปลว่าครึง่งครึ่งเกาหลีชอนกุกแปลว่าสวรรค์ Inju ุลอินตัวนี้เป็นแกรมมาแปลว่าอ้าวนึกว่าเป็นอย่างงี้ซะอีกนึกว่าเป็นลูกครึ่งเกาหลีลูกครึ่งสวรรค์นึกว่าเป็นลูกครึ่งเกาหลีลูกครึ่งเทวดาลูกครึ่งเกาหลีลูกครึ่งนางฟ้าอันต่อไปอนนี้ฉันนโมชิกรับจไมีอันเนี่ย哟หึชิกรวอวะ 제침장 소리요. 어머. 저 너무 시끄럽죠. 저 너무 시끄럽죠. 저 너무 시끄럽죠. เสี 시끄럽다 แปล그니까ฉันเ미네요 มีย่านเนแปลว่าขอโทษค่ะอ่เียขอโทษนะก็คือเขาอาจจะตกใจว่าแบบเอ๊ะเขาไม่ได้เสียงดังนี่หรือเขาอาจจะมีีแ a c t i o n อื่นกลับมาเชชิมจังโซริโอเจชิมจังโซริโอเแปลว่าของฉันนะคะชิมจังแปลว่าหัวใจโซริแปลว่าเสียงเสียงหัวใจของฉันไงคะดังเหลือเกินมันแบบ bounce bounce ออกมาหาคุณอยู่อันต่อไปอืมยุโรปขักกุรอฮามอนยโม่ยย 유럽, love y o 저도요. <목소리> 유럽 거꾸로 하면 뭐예요? 유럽 거꾸로 하면 뭐예요? 유럽, 유로, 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 유유로 ฮอกกโรแปลว่าแบบกลับด้านนะคะกลับคำอย่างเงี้ยก็คือถ้าเกิดว่าเรากลับคำเนี่ยมันจะได้คําว่าอะไรหรอยุโรปใช่ไหมมันก็ต้องกลายเป็น love ูทีเนี้ยคาว่า l o บย you อ่ะพอเราพูดเชื่อมเสียงมันจะกลายเป็น love ูซึ่งมันจะไปเหมือนกับคําว่า l ล v e ยูภาษาเกาหลีที่เป็นการทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษคือมุกเนี้ยวเวลาถามอ่ะเราต้องทําหน้าแบบจริงจังเว้ยเหมือนเราแบบตั้งใจมาหาคําคตอบจริงๆอ่ะไม่ใช่ตั้งใจจะมาเล่นมุกไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะแบบรู้ก่อนใช่ไหมพอเขาอ่ะไม่ทันตั้งตัวเขาก็จะแบบอ๋อ oh, love you เอาก็แบบโชตโยฉันก็เหมือนกันโด <c oughs> แบบว่าด้วยนะคะก็คือเหมือนเป็นการหลอกให้เขาบอกว่าเขารักเราอย่างนี้นะคะอันต่อไปอันต่อไปเชื่อว่าตอนเล่นเนี่ยถึงไม่เขินก็ต้องจําได้อะ่ะมุกเนี้ยเพราะมันแบบมีความแปลกมีความพิเศษที่น่าจะไม่เคยได้ยินมาก่อนชอมเบเลเกอมาเกเทยเน่ใจมามสั่เลเกฮา잖아요 เลเกออึมักกัตไทโอเลเออมักกัตทโออึม no ักนะคะแปลว่าดนตรีเลเกอก็คือชื่อดนตรีเลเกอที่เรารู้จักกันกัตไทโอก็คือเหมือนเลยคุณอ่ะเหมือนดนตรีเลเกอเลยเขาก็ต้องแบบเฮ้ยทำไมฉันต้องเป็นเลเกออย่างเงี้ยเราก็ตกมุกกลับไปอย่างมั่นใจเลยว่าเชมัมซอลเลเกฮ่าจนะโยเชมัมซอลเลเกฮ่าจนะโยบาอุมแปลว่าใจนะคะซอลเลเกฮาจนะโย ทำให้ใจเต้นทําให้วันไหวซึ่งมันจะมีพาที่มีคําว่าเรกก้อยู่เหมือนกันพอดีมันก็เลยมันเป็นมุกได้ว่าเพราะเธอก็เหมือนเพลงเลกก้เพราะเธอทําให้ใจฉันเต้นมาอย่างเงี้ยรับรองว่าต้องมีอึ้งอ่ะว่าแบบโอ้เพลงเลกก้ก็ผูกได้เนอะมุกต่อไปออนนี่ไนย์ท하지봐요อึม why 요อันนี้1กรัมหนอสลายตัวนเกลี้ยงชื่อเลยไนย하지봐요ไนย์ท 하지마요. 다이어트. 그거 다이어트다. 하지마요. 그거 야 다이어트. 야 롯남나. 왜요? 그것도 뭐. 아 잠깐만요. 1g도 사라지는 게 싫어요. 1g도 사라지는 게 싫어요. อิลกรัมอิลแปลว่าหนึ่งนะคะกรัมก็คือกรัมเนาะทับศัพท์มาจากกรัมซาราจีหนึ่งแกชิโรยออกว่าซาราจิดะนะแปลว่าหายไปชิโรยแปบลบว่าไม่เอาไม่ชอบก็คือไม่อยากให้เธอหายไปแม้แต่กรัมเดียวกรัมเดียวฉันก็จะไม่ให้เธอหายไปทุกไขมันทุกสส่วนในร่างกายของเธอเนี่ยฉันรักทั้งหมดอย่าหายไปอันต่อไปโอุป้าชอบเล็กชอบยี่บุยเอโอหิงเออินยอง아니면이상요 혈액형이 뭐예요? 혈액형이 뭐예요? 혈액형, 아, 말와 그룹 레드. 혈액형이 뭐예요? 그거 그룹 레드는 뭐예요? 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 그형 레드는 뭐예요? 그룹 레드는 뭐예요? 요 그룹 레드는 뭐 คำว่าอียองแต่ว่าตุ๊กตามันมีคำว่ายองเหมือนกันใช่ปะและอีกคำนึงก็คืออ e ีซังยองแปลว่าสเปกก็มีคำว่ายองเหมือนกันก็คือเราจะเอาคำว่ายองเนี่ยแหละมาเล่นว่าเอ๊ะกุ๊ปโอเหรออ้าวอีซังยองต้องเป็นสเปกของฉันอย่างเงี้ยอันต่อไปอันนี้ก็เหมาะมากกับยุคสมัย global นะไอดอลพูดได้หลายภาษาท้ำเกะกุกกอให้สวิตช์จอืมอันนี่เด้อฮันกุกอคิเออร์ซารังสุรอ 3개 국어할수 있지요? 3개 국어 할수 있지요? ซัมเกกูโกแปลว่า3ภาษาให้สวิตแปลว่าพูดได้ก็คือพูดได้3ภาษาใช่ไหมอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่เราจะไปพูดเนี่ยเขาพูดได้หลายภาษาใช่ไหมแล้วก็บวกเพิ่มไปจากอันนั้นนิดนึงสมมุติอย่างเช่นเขาพูดได้3ภาษาเราก็ใส่ไปสัก6ภาษา7ภาษาเขาก็จะงงเขาก็จะอ่านิเดียวไม่ใช่หนี่แบบไม่ถึงนะเราก็นับไปเลยฮันกูโกภาษาเกาหลีเคีภาษาความน่ารักซารังสรอภาษาความน่าเอ็นดูในภาษาเกาหลีอ่ะมันจะชอบลงท้ายด้วยอโยวอยอยอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็จะ เหมือนแบบไปลดสระมันให้กลายเป็นคาว่าอคําว่าอเนี่ยแปลว่าภาษาก็คือเราสามารถไปเลือก adjective ไหนก็ได้ที่มันเหมาะกับคนคนนี้แล้วมันเป็นลงท้ายด้วยอมาแบบบ b o สซอเท่ชายเซนก็สอหล่อเย็บปอสวยอาร์มดาวางดงามอย่างเงี้ยได้หมดเลยแล้วก็มาเสริมๆๆไปว่าอา้าวก็ภาษานี่ไงภาษาคนสวยภาษาคนหลอ่ออะไรอย่างงี้อันต่อไปอันนี้เหมาะกับเรามากสส่กินนะชอย่งจังโกคัดโก้านย่ยนงจังโกย 선배만 보면 녹아내리잖아요. 응. 저 냉장고 갖고 다녀요. 저 นงจังโกขัดโกฐานยอยเนงจังโกนะคะแปลว่าตู้เย็นขัดโกฐานยอยแปลว่าพกไปไหนมาไหนด้วยโอ,อ้เนี่ยฉันอนะพกตู้เย็นด้วยนะคนอะไรพกตู้เย็นเหมือนเป็นสายกินขนาดไหนจะพกตู้เย็นเลยเหรอช่องแมนโผยอนนกกาเนริจานายโอข้างหน้าเราก็เปลี่ยนเป็นเชื่อคนอื่นได้นะ้วก็ใส่มันโผยอนแค่เห็นเธอเนี่ย,กยนกกาเนระิดะแปลว่าละลายนะแค่เห็นอะรุนเพียก็ละลายแลว้วอะค่ะก็ต้องพกตู้เย็นไว้แช่ตัวเองเดี๋ยวละลายหายไปหมดสรุปก็คือ คนที่เราจีบอกว่าอ๋อฉันพกตู้เย็นของจริงอยู่ไหนหอ, <laughs> อันสุดท้ายแล้วถ้าที่ผ่านมาไม่ตกเมเลยอันต้องมาตกอันนี้แหละโอเนลเลนจ my boyfriend โ <c oughs> อเนลเลนจ์กยอจวแปบลบว่าวันนี้นะคะเลนจ์ ange, ก็มาจากคำว่า l ลนสนะแปบลบว่า c o n t ทคเลนส์กย ก็คือวันนี้ใส่คอนแทคเลนส์ใช่ไหมเขาจะแบบเลนจิ๋วคอนแทคหรอหรือเขาจะตอบว่าเน่ eh, ใช่ใส่มาหรือ อ่านยแบไม่ได้ใส่ไม่เป็นไรมันไม่มีผลอะไรถ้าเราจะเล่นมกุกมันไม่มีผลเราก็ตอบกลับไปเลยว่า my boyfriend my boyfriend เวอร์ชั่นภาษาเกาหลีนะ boy friend แล้วมันจะมีคําว่า l ลนส์สกันใช่ไหมใส่เลนมาเหรอ my boyfriend ถ้าเกิดว่าใครเอาไปเล่นกับผู้หญิงนะคะก็เปลี่ยนเป็น my girlfriend my girlfriend my girlfriend สลับได้นะคะแล้วก็อีกนิดนึงวันนี้ที่สอนไปทั้งหมดนะ,ะลงท้ายด้วยรูปสุภาพลุกโยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากพูดแบบพันใหม่แบบภาษาเป็นกันเองเนี่ยก็ตัดโยทิ้งได้แต่ว่าต้องไปเลือกดูอีกทีด้วยนะว่าเราสนิทกับคนคนนี้มากแค่ไหนถ้าเกิดว่าเราไม่พูดโยมันก็เหมือนเราไม่พูดครับขะแล้วบางทีมันอาจจะดูไม่ค่อยน่ารักเลยอะไรแบบเนี้ยลองไปเลือกดูอีกทีหนึ่งได้นะคะแล้วก็ถ้าไปใช้แล้วประสบความสําเร็จซองโกงกลับมาก็อย่าลืมการมาเมนไว้ข้างล่างหรือเขารียคอะไรกลับมาเพิ่มแล้วแบบโอ๊ยมันต้องแบบนี้มาบอกไว้ข้างล่างนะคะจะได้ไปเป็นนักเตะด้วยกัน นะก่อนจากไปนะคะย้ําเตือนกันอีกทีสําหรับใครที่หาเว็บตูนสนุกสนุกอ่านอยู่นะคะอย่าลืมไปดูน้องมีนาได้นะคะในเรื่อง t ท็กไมมันนี่รักนี้มีเปย์ทางไลน์เว็บตูนแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดอ p ป้าของมีนาลิงอยู่ที่ description box ข้างล่างเลยคะ่ะจะได้ได้เหรียญเอาไปอ่านเรื่องนี้ก่อนใคร1นึ่งเลยนะคะแล้วก็ในเรื่องเนี่ยมีมุกจีบเยอะมากด้วยเผื่อจะได้เอามุกต่างๆไปใช้ได้นะคะหวังว่าทุกคนจะประสบความสําเร็จในการต่อนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะทุกคน bye bye.